ทำไมนักธุรกิจหลายคนจึงเลือกทำทุนประกันชีวิต หนึ่งร้อย ล้านบาท ไม่ใช่เพราะว่าเขารวยอย่างเดียว แต่เขาต้องรับผิดชอบชีวิตคนอีกหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ธุรกิจ พนักงาน หรือแม้แต่ภาระสินเชื่อต่างๆ หรืออยากจะส่งต่อมรดกให้กับลูกแบบมืออาชีพ โดยที่ไม่ต้องเสียภาษี ทุนประกันชีวิต หนึ่งร้อย ล้านบาทนี้ หากวันใดที่เขาไม่อยู่ เขาจะมั่นใจได้เลยว่าคนข้างหลังจะไม่ลำบาก แต่ไม่ว่าเหตุผลที่ทำจะมาจากสาเหตุไหนก็ตาม แน่นอนว่าเงินที่จ่ายออกไปจะต้องคุ้มกับผลประโยชน์ที่ได้มา เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันว่าทุนประกัน หนึ่งร้อย ล้านบาทนี้จะได้ผลประโยชน์อะไรบ้าง แผนนี้ชื่อว่า เอ เอ Legacy Prestige Plus ซึ่งเราสามารถเลือกจ่ายได้แบบ สิบ ปี สิบห้า ปี หรือว่า ยี่สิบ ปี แต่คุ้มครองชีวิตต่อเนื่องยาวถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี ฟ้าขอยกตัวอย่างลูกค้าเคสนี้ เพศหญิงอายุ สี่สิบห้า ปี เลือกทำทุนประกันชีวิต หนึ่งร้อย ล้านบาท โดยเลือกชำระเบี้ยประกัน สิบ ปี จ่ายเบี้ยรวมทั้งหมด สี่สิบเก้า ล้าน ซึ่งไม่ถึงครึ่งของทุนประกันชีวิตเลย ทีนี้เราไม่ต้องจ่ายก้อนเดียวทั้งหมด เขาให้เราผ่อนจ่ายโดยไม่มีดอกเบี้ย ปีละ สี่ล้านเก้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาท ตลอดระยะเวลา สิบ ปี จะเห็นว่าเราได้รับความคุ้มครอง หนึ่งร้อย ล้าน ตั้งแต่ปีแรกที่ชำระเข้าไป และถ้าระหว่างชำระเบี้ยประกัน เกิดเราเป็นโรคร้ายแรงระดับรุนแรงขึ้นมา แผนประกันนี้จะให้ผลประโยชน์โดยที่ไม่ต้องชำระเบี้ยอีกแล้ว แต่ยังคุ้มครองต่อเนื่องไปถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี หรือถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันจากไปก่อน ผู้รับผลประโยชน์ก็จะได้รับเงินสด หนึ่งร้อย ล้านบาทเข้าบัญชี ผู้รับไม่ต้องเสียภาษี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วถ้าฉุกเฉินต้องการใช้เงินสดขึ้นมา ตัวนี้ก็มีมูลค่าเงินสดสามารถกู้ออกมาได้ทันที จะเห็นว่าตารางมูลค่าเงินสดจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าเราอยู่ครบจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี เราก็จะได้รับเงินสดออกมาทันที หนึ่งร้อย ล้านบาท และคุ้มมากกว่าด้วยโปรโมชั่นตอนนี้ เขาให้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกทุกปีตลอดระยะเวลาที่ชำระเบี้ย ไม่พอยังยกเว้นไม่ต้องชำระเบี้ยสุดท้าย เท่ากับว่าถ้าเราเลือกชำระ สิบ ปี เราจะได้รับชำระจริงแค่เพียง เก้า ปีเท่านั้น รวมแล้วส่วนลดของแผนประกันนี้ สิบเอ็ดล้านแปดแสนหกหมื่น บาท รับส่วนลดไปเลยทันที ซึ่งโปรโมชั่นนี้มีถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกแปด นี้เท่านั้น